กัดแล้วก็คายครับท่านผู้ชม กัดอีกแล้วครับท่านผู้ชม คราวนี้ส่งทันนะครับ
โอเค
สายไปแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองวัดดูครับท่านผู้ชม ส่งนานๆ ไปเลยตัวนี้ อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ อยู่ครับตัวนี้ อยู่ครับท่านผู้ชม ขึ้นมาก่อน ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ เขี่ยหลุดเลย แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ปลาที่นี่เขี้ยวมาก กัดแล้วก็คาย กัดแล้วก็คาย นี่ครับ น้องตั้มเขาพาเรามาครับ เจ้าที่พาเรามา กัดแล้วก็คายครับ คายไปหลายตัวเลย แต้มแรกมาแล้วครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวหาตัวต่อไปครับท่านผู้ชม นี่ครับ เจ้าถิ่นพาเรามาครับท่านผู้ชม
พี่โดนตรงไหนอะ
ตรงนี้เลย